สวัสดีครับ นักลงทุนแล้วก็ สมาชิก ใน YouTube ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ผมจะทำวิดีโอในหัวข้อ เทคนิคการเทรด IQ Option เทรดสัญญาแบบ end of day นะครับ โดยใช้ Trend Line ซึ่ง จริงๆผม ผมเทรดสัญญา end of day นี้ไม่ไม่บ่อยนะครับ นอกจากสัญญาณมันจะมาชัดเจนแล้วก็ ผมเขาจะเทรดถือสัญญา end of day ก็คือ ให้มันหมดอายุสัญญาประมาณตีสามของอีกวันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่ผมเทรดไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ วันที่ สิบสาม สิบสาม สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ จริงๆผมเปิดออเดอร์ ก็คือวันที่ สิบสอง นะครับ แล้วมันก็จะหมดอายุสัญญา สิบสาม คือตีสามนะครับ อันนี้ ที่ผมเทรดสัญญา end of day นี่ผมใช้เทคนิคเส้น trend line อย่างเดียวเลยนะ เรามาดูกราฟของวันที่ สิบสองนะครับ กราฟของวันที่ สิบสอง ก็ เอามาได้ดูใน เอ็ม ที โฟร์ สิบสอง สิง สิบสอง สิงหา สอง สิงหาคือวันนี้ คือวันนี้ อันนี้เรามาก็มาดูใน ในทางเป็นย่อยๆนะครับ ของวันที่ สิบสอง สิงหา สิบสอง สิงหาคือวันนี้ นี่นะครับ สิบสอง สิงหา เวลาเราเอาตัว ตัว เครื่องมือตัวนี้ในใน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยครับ cross share ตัวนี้นะครับ มาชี้ตรงที่แท่งเทียน มันก็จะบอกว่าเป็นวันที่ เป็นแท่งเทียนของวันที่อะไรนะ วันเดือนปีอะไร เรามาดูนะครับว่า ที่สิบสองนี่นะครับ ผมยึด time frame ใหญ่เป็นหลักนะครับ ผมยึด time frame ใหญ่เป็นหลัก แล้วก็ เวลาผมเทรด อย่างแรกเลยนะครับผมจะดู trend line นะ แล้วเรามาดู วันที่สิบสองนะครับกราฟ กราฟ day นะกราฟ day ของวันที่สิบสอง ก็คือวันนี้ การดูแท่งเทียนนะครับเราไม่ใช่ว่าดู แท่งของวันนี้ย้อนไปเมื่อวานย้อนสองวันแต่เราต้องดูภาพโดยรวมนะครับ คือแท่งเทียนพวกนี้เราตัดออกนะครับเพราะว่ามันเป็นแท่งเทียนที่เกิดทีหลังวันที่สิบสอง แล้วเราจะมาดู เฉพาะโซนนี้เฉพาะเฉพาะโซนนี้โซนพวกนี้ วันที่สิบสองเนี่ยนะครับก็คือแท่ง แท่งนี้ เมื่อวานวันที่สิบเอ็ดมันลงมาเป็นแท่งสีแดงนะครับแล้วก็วันที่สิบ อ่าวันที่สิบ วันที่สิบเนี่ย แท่งเทียนครับมันมีมันมีแรงซื้อขึ้นไปก่อนนะครับแล้วในที่สุดพอปิดตลาดมันจบ มันลงมาด้วย เหลือ body แค่นิดเดียวนะครับแสดงว่า มันโดนเทขายลงมานะครับ แล้วมันก็สร้างเทรนด์นะ มันสร้างเทรนด์ ก่อนจะถึงวันที่สิบสองเนี่ยผมเห็นเทรนด์ตรงนี้ละนะครับ ผมเห็นเทรนด์ตรงนี้ละ เพราะฉะนั้น วันที่สิบสองเนี่ยครับพอกราฟมันกราฟ day เนี่ยมันขึ้นมาชนเทรนด์ตรงนี้นะครับ trend line เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือที่มหัศจรรย์มากนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมเทรด forex มาสิบสองปีเนี่ยผมค้นพบตรงนี้นะครับ เพราะนั้นใครที่ดูคลิปผมเนี่ย เอาเทคนิคนี้นะครับไปใช้ในการเทรด binary option กับ forex ได้สบายๆนะครับ แล้วเรามาดูดูออเดอร์ผมนะครับ วันที่สิบสอง ผม ผม put ไปก่อนร้อยเหรียญนะครับไม้แรกแล้วก็กราฟมันขึ้นไปนะครับ ผม put ที่ราคา หนึ่งจุดสองเก้าหกสาม นะครับ แล้วมันจากราคาที่ผม put เนี่ยนะครับ มันเจอข่าวนะครับกราฟมันเจอข่าว เรามาดูข่าวนะครับว่าวันที่สิบสองเนี่ย มันมีข่าวอะไร คลิกที่เข้าไปที่เว็บ Forex Factory แล้วก็ที่เมนู Calendar นะครับแล้วก็ ไปดูวันที่สิบสองสิงหา วันที่สิบสองสิงหาเนี่ยนะครับ ครับมาเจอข่าวข่าวนี้ทุ่มครึ่ง ข่าวของตัวเลขอเมริกาออกมาไม่ดีทั้งสามข่าวเลยนะ เนี่ยเขา forecast ศูนย์จุดสอง แต่ออกมาติดลบ ศูนย์จุดสาม พี พี ไอ forecast ศูนย์จุดหนึ่ง ออกมาติดลบ ศูนย์จุดสี่ ซึ่งทำให้ ดอลลาร์นี่ครับอ่อนค่ามากแล้วก็สกุลเงินไหนที่ไปจับกับดอลลาร์วันนั้นผมจำได้ว่ากราฟขึ้นหมดเลย ออเดอร์แรกนี่ครับผมเทรดไปก่อนข่าว แล้วก็ออเดอร์ที่สอง เทรดหลังข่าวออกแล้วนะครับคือกราฟมันขึ้นมา หนึ่งจุดสามศูนย์สามสอง นะครับ ไม้สุดท้ายที่ผมเทรดก็คือ ราคาประมาณหนึ่งจุด ไม้แรกผมเทรดไปร้อยเหรียญก่อนนะครับไม้ที่สองผมเทรดไปอีกร้อยเหรียญไม้ที่สามมัน ขึ้นไปผมเทรดอีกร้อยเหรียญ ไม้ที่สี่นะครับผมเทรดไปแปดเหรียญรวมทั้งหมด รวมทั้งหมดสี่ออเดอร์นะครับที่ผมเทรด จากราคาที่ผมเปิดออเดอร์นี่ครับแล้วก็พอปิดตลาดตีสามของวันที่สิบสามเนี่ย ก็ ราคาอยู่มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าหนึ่ง ซึ่ง มันห่างจากราคาที่ผมเข้าไป put เนี่ย เยอะมากนะครับซึ่ง ออเดอร์นี้ก็คือ ไม่มีทางที่จะแพ้แล้วปิดประตูแพ้เลยนะ เพราะมันลงมาห่างมาก ทีนี้เรามาดู trend line นะครับ trend line ของ มาดูราคา เนี่ยนะครับสามออเดอร์ ข้างบนเนี่ย ผมเข้าใกล้ๆกับ trend line พอดีเลยนะครับ trend line ที่ ที่มันขึ้นไปชนตรงนี้นะ Trend line ตรงนี้ราคาประมาณ หนึ่งจุด สามศูนย์สองแปด อ่าอันเนี้ย ไม้สุดท้าย สามไม้สุดท้ายเนี่ยผมเข้าไป put ใกล้ๆกับ trend line day เลยนะ เพราะฉะนั้น พอกราฟมันเจอ trend line มันจะมีปฏิกิริยาทันทีนะ แล้ว time frame เล็กๆนะครับ กราฟมันก็ลง อันนี้คือใน time frame ครึ่งชั่วโมงของวันที่ สิบสอง ของ จี ยู นะครับ จี บี พี ยู เอส ดี พอมันเจอ trend line แท่งนี้นะครับ แท่งครึ่งชั่วโมง แท่งครึ่งชั่วโมงนี้ขึ้นแรงมาก ถ้าใคร ไม่ดู trend line ใช้ trend line ไม่เป็นนะครับ ก็จะเข้าไป buy ต่อ คิดว่ามันจะไปต่อนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เขาไม่ได้ดู trend line ใน time frame ใหญ่ หลายคนคงสงสัยนะครับว่ากราฟขึ้นอยู่ดีๆ ขึ้นสวยมากทำไมมันถึงลงแรง เพราะว่า เขาไม่รู้เทคนิคการใช้ trend line นะครับ อันนี้นะครับพอมันเจอ trend line มีปฏิปฏิกิริยาแล้วก็ถอยลงมาอย่างแรงเลยนะครับจาก จากราคาที่มันชน trend line แล้วมันถอยลงมาปิด ตลาดนี่นะครับร้อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด pip นะครับถ้าเทรด forex ศูนย์จุดหนึ่งล็อตก็ได้ร้อยสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ถ้า sell จากตรงนี้ โดยใช้เทคนิค trend line เพราะฉะนั้น ผมเทรดสัญญา end of day เนี่ย คือหวังที่จะปิดประตูแพ้นะครับเวลาเทรด คือไม่ต้องมานั่งลุ้นหน้าจอนะครับ อันนี้อันนี้ก็คือเทคนิคการใช้ trend line ก็ อย่าลืมไปฝึกใช้ trend line กันนะครับ ฝึกให้คล่องแล้วก็ ถึงที่สุดแล้วเนี่ย เวลาเราใช้ trend line จนชำนาญแล้วนะครับ เราสามารถ มองด้วยตาเปล่าได้เลยครับว่า เทรนมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือทางแท่งแท่ง day ของ จี ยู นะครับ แท่ง day ของ จี ยู แล้วผมให้ดูอะไรอย่างนึงนะครับ ผมจะให้ดูตรงเนี้ย คือกราฟโซนเนี้ยนะครับ โซนเนี้ยเป็นเทรนขึ้นนะครับ เป็นเทรนขึ้นแล้วมัน แล้วมันก็ sideway ในวงกว้างตรงนี้ sideway ตรงนี้ อยู่พักหนึ่ง ช่วงนี้มัน sideway ช่วงช่วงหลายๆวันเนี่ยนะครับ ช่วงนี้กราฟมัน sideway ในในวงกว้าง ทีนี้ ปัจจัยทางเทคนิคก็คือเวลาดู trend line เวลาเทรด อันเนี้ย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ ตรงโซนเนี้ยนะครับมันเปลี่ยนเทรนตรงนี้ จากเทรนขาขึ้นนะครับตรงนี้ที่มันตัด ที่กราฟนะครับ กราฟมันลงมา กราฟแท่งเทียนนะครับ กราฟแท่งเทียนลงมาชน trend line แล้วทะลุเส้น trend line ขาขึ้นลงมาแสดงว่ากราฟเปลี่ยนเทรนแล้วเมื่อกราฟเปลี่ยนเทรน เราก็ต้อง เทรดตามเทรนของมันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วันที่ผมเทรดวันที่สิบสอง ก็คือวันนี้ นะครับพอวันที่สิบสามมันก็ลงตามเทรนของมันอีกนะครับ แต่จุดเปลี่ยนของมันครับก็ คือตรงนี้ กราฟ จากเทรนลงนะครับกราฟมันขึ้นไปชนเทรนแล้วก็มันทะลุขึ้นไป อันนี้แท่งนี้นะครับแท่งนี้คือจุดเปลี่ยนเทรน ครับเมื่อกราฟมันเปลี่ยนเทรนเราก็ต้องเทรดตามเทรนของมันเหมือนเดิม แล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งที่จะใช้นะครับ สมมติว่ากราฟสมมติคือกราฟตัวนี้มันเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับจาก จากเทรนลงกลายเป็นเทรนขึ้น จากเทรนลงกลายเป็นเทรนขึ้นทีนี้ ตอนนี้นะครับกราฟแท่งนี้มันขึ้นแรงมากแล้วก็วันต่อๆไปมันก็ขึ้นนะครับถึงแม้ว่าวันนี้มันจะลงมาหน่อยแต่หลังจากนั้นมันก็ขึ้นถัดกันสามวันนะครับ ในช่วงนี้ที่มัน rebound ลงมาตรงนี้ พอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย กราฟ มันจะวิ่งเป็นคลื่นนะครับพอถึงจุดพอมันขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะหยุดแล้วมันจะถอยนะครับ มันจะถอยเพื่อที่จะขึ้นต่อ เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมาถอยถึงถึงจุดไหนแล้วมันจะไปต่อ เครื่องมือหนึ่งที่จะต้องใช้ก็คือตัว Fibo Fibonacci Retracement อันนี้ก็ต้องไปหา ไปหาความรู้ใน YouTube ผมน่าจะมีสอนอยู่นะครับหรือไม่ก็ ในโลกออนไลน์ก็มีสอนอยู่ลองค้นดู ผมจะลาก Fibo ดู อ่า อันนี้หลักการเนี้ย เขาเรียกว่าหลักการของ Fibo Swing นะครับ คือกราฟเนี่ยมันจะวิ่งเป็นคลื่นนะครับ ขึ้น แล้วก็ลง ลงถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วมันก็ขึ้นอ่า เนี่ยหลักการนี้เขาเรียกว่า Fibo Swing คือ กราฟ ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันไม่ได้ขึ้นชันเป็นเส้นตรงนะครับเขาเรียกว่ากราฟมันวิ่งเป็นคลื่น เหมือนเหมือนที่เรา เคยได้ยินกันบ่อยๆว่าคลื่นอีเลียตนะครับนี่แหละครับคือเทคนิคนี้ทีนี้ คำถามก็คือว่าเวลากราฟมันวิ่งเป็นคลื่นเนี่ย เวลามันสวิงลงมาเนี่ยมันจะลงมาถึงจุดไหน แล้วมันถึงจะขึ้นต่อ เราต้องใช้เครื่องมือนี้เข้ามาช่วยกราฟฟิโบ ตรงจุดเนี้ย จุดตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นจุดสูงสุดของคลื่นที่มันขึ้นลูกแรก เพราะอะไรนะครับเพราะว่า วันต่อมาเนี่ยมันไม่ขึ้นครับ มันมันลงมาแล้วก็วันต่อมามันก็ลงมาวันต่อมามันก็ลงมาวันต่อมามันก็ลงมานะครับ แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งมันมันไม่ลงต่อมันขึ้น เขาเรียกว่าหลักการของฟิโบสวิงมันจะเป็น ล้อกับ คลื่น Elliott Wave นะครับใช้ฟิโบวัด ลากจาก บนมาล่าง นะครับจุดสูงสุดของคลื่นนี้มาต่ำสุดแล้วเราจะเห็น ราคาที่กราฟมันจะลงมานะครับก็คือ ประมาณฟิโบที่ห้าสิบนะครับโดยส่วนมากแล้วนะครับกราฟมันจะย่อลงมาฟิโบที่ห้าสิบ ถ้ามันเลยฟิโบที่สาม สามแปดจุดสองแล้วมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คลื่นแล้วนะครับมันจะลงไปหรืออาจมันจะลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเลย สามแปดจุดสอง มันจะลงไปเรื่อยๆแล้วก็ มันจะมาลงมาทดสอบโลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ มันมาหยุดที่ฟิโบที่ห้าสิบ แล้วมันก็ไปต่อฟิโบที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เรามาดู ที่ผม ให้สัญญาณกับทีมงานเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็คือวันที่หกใช่ไหมครับวันที่หก วันนี้วันที่เจ็ดเมื่อวานผมส่งซิกวันที่หก ผมใช้เทคนิค trend line ทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะครับเวลาที่ผมส่งซิกเมื่อวาน ผมส่งซิกไปสาม มีห้าเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ผมส่งซิกไปทั้งหมดสิบเจ็ดไม้นะครับ แพ้สามชนะสิบ สิบสี่ไม้นะครับ ผมก็ใช้เทคนิค trend line แล้วก็การดูพฤติกรรมของราคาแท่งเทียนนะครับ เวลาเทรดนะครับสำคัญมากเลยนะครับ เราต้อง ใช้ trend line ให้เป็นให้คล่อง คล่องจนชนิดที่ว่า มองเห็นกราฟตาเปล่าก็ก็เห็นเทรนแล้ว มองกราฟตาเปล่าก็เห็นเทรนแล้วไม่ต้องลาก trend line ก็ได้ ซึ่งทุกวันนี้เวลาผมมองกราฟอย่างแรกเลยผมจะมองเทรนโดยโดยใช้ตาสายตาเปล่าๆเนี่ยครับเราก็จะเห็นแล้วว่าเราควรจะลาก trend line ตรงไหนยังไง เราต้องฝึกใช้ถึงขนาดนั้น การฝึกฝนและพัฒนานะครับมันจะทำให้เรากลายเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ